เห็นข่าวข่าวนี้แล้วคันมือชิบหายเลย นี่ครับอธิบดีกรมการค้าภายใน บอกว่าแถลงผลงาน เจ็ดสิบ วันลดค่าครองชีพ ค่าครองชีพประชาชนไปได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท โอ้โห ที่ไม่ได้แปลว่าโอ้โหนะครับ มาวันนี้ผมจะพาไปร้านสะดวกซื้อ นี่เอาละกันโลตัสเอ็กเพรสเนี่ยดูว่าเงินสามร้อยบาทนี่นะสามร้อยบาทกูจะซื้ออะไรได้บ้างท่านอธิบดีตามกูมาเลยครับ เอาหยิบรถเข็นก่อน รถเข็นนะครับ เนี่ยเนื้อซี่โครงก็กิโลละร้อยเจ็ดสิบแล้วครับ ฮะมาม่าถุงละสิบบาทแล้วเหรอห่อละสิบบาทแล้วเหรอ เอาสิบก็สิบจัดไปสองห่อ โอ้โหข้าวห้ากิโลสองร้อยสิบห้าบาทแล้วเหรอครับเนี่ยถ้าเป็นข้าวหอมมะลิใหม่เนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทแล้วนะถูกสุดที่ผมเห็นก็น่าจะเป็นข้าวท่อนนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทห้ากิโลกรัมเม็ดมันไม่ค่อยสวยครับที่เอาหุงให้หมาแมวกินน่ะ เอานี้ละกันมาหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทเนี่ยมามาเอาไป เป็นเท่าไหร่แล้ววะหนึ่งร้อยหกสิบแปดบวกกับอีกยี่สิบบาท เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทแล้วนะครับอือหือไข่ไก่เบอร์หนึ่งครับสิบฟองเจ็ดสิบสามบาท ไข่เบอร์หนึ่งลูกละเจ็ดบาทสามสิบตังค์เลยเหรอ เดี๋ยวงบไม่พอครับเอามาเบอร์สองก็ได้มาเบอร์สองก็หกสิบสามบาทสิบฟองลูกละประมาณหกบาทกว่าเอาตัวนี้ดีกว่าครับ เนี่ยจะหมดแล้วนะสามร้อยได้แค่นี้เองตะกี้ร้อยแปดแปดใช่ไหมบวกกับอีกหกสิบสาม บวกหกสิบสาม สองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทแล้วนะครับเดี๋ยวมันก็ต้องมีน้ำมันพืชด้วยนะ น้ำมันปาล์มขวดละห้าสิบบาทแถมซื้อได้ไม่เกินสามขวดด้วยนะครับ เนี่ยน้ำมัน น้ำมันถั่วเหลืองเกือบหกสิบบาท แล้วเงินเหลืออีกห้าสิบบาทนี่สินะทางออกที่ดีที่สุดครับได้แค่ขวดเดียวจัดไปครับหนึ่งขวดครับ เดี๋ยวนะ อ่ะบวกไปอีกห้าสิบบาท นี่ครับสามร้อย สามร้อยหนึ่งบาทครับเกินมาหนึ่งบาทด้วย ก็ได้เท่านี้ครับข้าวสารหนึ่งถุงไข่สิบฟองมาม่าสองห่อแล้วก็น้ำมันปาล์มอีกหนึ่งขวด กูยังไม่ได้ซื้อพริกกะปิน้ำปลาข้างหลังนี่เลยนี่นะ ยังซื้อไม่ได้เลยครับ ราคาน้ำปลาก็ล่อไปขวดละสามสิบแล้วครับ ปาดเหงื่อปาดเหงื่อ จ่ายตังค์ครับ เรียบร้อยครับสามร้อยได้เท่านี้ ผักสักอันยังไม่ได้เลยครับ สาบานเลยมึง สาบานจริงๆเงินสามร้อยได้แค่นี้ข้าวสารหนึ่งถุงมาม่าสองห่อไข่สิบฟองและน้ำมันปาล์มหนึ่งขวด เนี่ยเหรอลดค่าครองชีพ น้ำปลาน้ำตาลสักนิดกูยังซื้อไม่ได้เลยไอ้สัตว์ มึงบริหารประเทศกันอย่างนี้จริงๆเหรอครับ ชิงๆเหรอครับ นี่ขนาดคลิปก่อนนะว่าผมไปเดินโชว์หวยชาวบ้านว่าแพงแล้ว วันนี้กูมาเดินร้านสะดวกซื้อแพงกว่าอีกท่านนายกอุ๊งอิ๊งท่านรู้หรือไม่ราคาน้ำมันปาล์มเมื่อกี้ ห้าสิบหกสิบไปแล้วนะครับไหนบอกจะลดค่าครองชีพประชาชนไง เนี่ยสามร้อยกูได้แค่นี้แหละ กินได้ไม่ถึงสามวันหรอกครับทรงเนี้ยโอ้โหลดค่าครองชีพ เอาเถอะครับบริหารกันให้สนุกนะครับประชาชนอย่างผมจะตายกันแล้วกูย้ำว่าจะตายกันแล้วเอาเลยเอาเอาแต่เอาให้เต็มที่รับรองไม่มีฉันไปกวนใจไม่เป็นไรครับเหลืออีกสองปีครึ่งประชาชนเขาจะตัดสินคุณเอง ว่าสิ่งที่พวกคุณพูดมาทั้งหมดนี่มันจริงหรือไม่ผมเป็นกำลังใจให้รากหญ้าและประชากรชนชั้นกลางทุกคนนะครับ อดทนกันต่อไปครับพวกมึง ไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกสองปีครึ่งมันก็ไปแล้ว เลือกตั้งรอบหน้าก็เอาให้ดีนะครับเลือกให้ดีตั้งสตินะแล้วคุณนะครับเงินสามร้อยบาทเนี่ยมันซื้ออะไรได้บ้างไม่ต้องมีคนมาแซะกูนะอ้าวทำไมมึงไม่เข้าโชห่วยตามมันนอกมันถูกกว่านี้ก็คลิปที่แล้วกูก็ทำไปแล้วไงแต่ช่องกูโดนแบนเรียบร้อยเลยนำเสนอความจริงนิดหน่อยแตะนิดแตะหน่อยก็ไม่ได้คลิปนี้ก็เสี่ยงโดนแบนอีกแล้วผมก็ทำครับเพื่อเป็นสื่อให้พวกท่านได้ดูกันไงว่าในชีวิตจริงแล้วอ่ะเงินสามร้อยบาทมันซื้ออะไรได้บ้างครับแล้วคุณนะซื้ออะไรได้บ้างลองมาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเนี่ยสรุปให้ดูสามร้อยบาทได้ข้าวสารหนึ่งถุงห้ากิโลมาม่าสองห่อห่อละสิบบาท น้ำมันปาล์มหนึ่งขวดแล้วก็ไข่ไก่สิบฟองเบอร์สองด้วยนะครับไม่ใช่เบอร์หนึ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อึดอัดชิบหายเลย ขอพูดในฐานะที่เป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่เลี้ยงควายประชากรไทยคนหนึ่งกูอยากพูดให้คนไทยทุกคนได้ฟังสิ่งต่อไปนี้นะครับ กูอยากได้รัฐบาลที่มันทำงานเป็น ไม่ใช่ดีแต่แจกแจกแจกแล้วก็แจก เอาเงินภาษีพวกมึงมึงมึงแล้วก็กู แจกสะบั้นหันแหลกเลยกูไม่ได้ต้องการรัฐบาลแบบนี้ เนี่ยครับเออาอะไรก็แจกเงินผมไม่ได้อยากเห็นข่าวแบบนี้นะแต่สิ่งที่ผมอยากเห็นเลยก็คือข่าวที่แบบว่า รัฐบาลเฮต่างชาติระดมทุนลงทุนบ้านเรา ด้วยเม็ดเงินมหาศาล แบบนี้มันสร้างงานสร้างอาชีพยั่งยืนกว่าไหมล่ะครับ หรือข่าวแบบนี้ผมก็ไม่อยากเห็น เออาอะไรก็แจกแจกแจกแต่เงินน่ะคือมันยังไงครับแบบนี้มันไม่ได้ยั่งยืนแต่ข่าวที่ผมอยากเห็นเลยก็คือชาวนาไทยเฮ ต่างชาติระดมซื้อข้าวไทยดันราคาสูงไปไกลเป็นประวัติการณ์แบบนี้มันจะยั่งยืนกว่าไหมล่ะครับ ทำไมกลุ่มโอเปกมันรวมกันได้วะ แล้วอย่างอาเซียนบ้านเราไม่กี่ประเทศทำไมมันมันรวมกันไม่ได้เลยเหรอครับสิ่งที่ผมอยากเห็นคือการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนไม่ใช่ เอ อาร์ ก็เอาเงินภาษีรัฐมาแจกแจกแจกมันง่ายจังเลยครับ มันกลายเป็นว่าชนชั้นกลางเนี่ยที่แบกประเทศอยู่จ่ายภาษีเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่ได้อะไรเลย แล้วเนี่ยแจกกันไปแจกกันมาครับหมอเหรียญทองบอกไม่เอาแล้วนะบัตรทองอะ่ะเพราะสปสชค้างหนี้เขาอยู่ตั้งกี่ล้านครับงบไม่มีเอางบไปทำอะไรหมดอะไม่ใช่ประชานิยมหรอกเหรอเนี่ยถึงผมไม่ค่อยชอบหมอเหรียญทองแกนะแต่งานนี้ก็น่าสงสารแกจริงๆนะครับ งบประมาณรัฐบาลเอาไปทำอะไรหมดอะ แล้วเนี่ยนโยบายคุณที่ต้องทำตอนหาเสียงไว้จำได้ไหมบอกว่าจะขึ้นค่าแรงวันละหกร้อยบาททุกคนไงมันกลายเป็นว่ามันไม่ได้เท่ากันทั้งประเทศเนี่ยยังไม่ต้องถึงหกร้อยครับสี่ร้อยอะยังไม่รอดเลยแล้วปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนี่ไม่ต้องฝันเลยครับ ทำไมอะการเข้าไปเป็นรัฐบาลเอามาแจกแจกแจกแค่นี้เองเหรอมันง่ายชิบหายขนาดนั้นเลยเหรอวะ กูอยากเห็นรัฐบาลที่แม่งทำงานเก่งพัฒนาประเทศแบบยั่งยืนดึงเงินจากต่างชาติเข้ามาให้มากที่สุด โชว์พาวไปเลยว่าประเทศมึงอะมันมีอะไรดีบ้างไอ้สัตว์เพราะถ้าอย่างนี้เนี่ยเอากูกับ ซี เค เจิงไปบริหารก็ได้มั้งเอาโค้ชหนุ่มมันนี่นี่แม่งนั่งเลยกระทรวงพาณิชย์หรือกระทรวงการคลังกูไหว้แล้วหยุดสักทีเหอะไอ้พวกประเภทแจกแจกแจกเออะเฮียอะไรก็แจกกันหมดพอได้ไหมวะ พวกมึงเข้ามาเนี่ยกูก็หวังมันสมองพวกมึงเว้ยว่าจะช่วยฟื้นฟูโนฮาวคนในชาติให้มี skill มากขึ้นเพื่อที่จะดึงเงินจากต่างชาติเข้ามาประเทศเราให้ได้มากที่สุด ยิ่งดึงเงินต่างชาติเข้ามาเท่าไหร่ครับเศรษฐกิจบ้านเรามันก็ดีขึ้นแต่นี่ไม่ใช่เลยคนแม่งก็ยิ่งเกิดน้อยลงลงไปเรื่อยๆนี่มันเหี้ยอะไรกันต้องดำรงชีวิตได้ด้วยเงินสามร้อยบาทนายกมึงลองไปดูสิตอนนี้น้ำมันปาล์มบ้านกูขวดแล้วจะหกสิบแล้วนะครับ นายกลองใช้ดูแม้สามร้อยบาทนะคุณอยู่ได้หรือเปล่าวะ เฮ้ยจริงใจหน่อยสิบริหารประเทศอะสิ่งที่กูออกมาพูดทุกวันนี้กูเชื่อเหลือเกินว่าไม่ได้มีแต่กูคนเดียวที่คิดแบบนี้พวกมึงก็คิดเหมือนกูใช่ไหม เอาละไม่เป็นไรครับกูรอได้เลือกตั้งครั้งหน้าถ้ายังขืนเป็นแบบนี้อยู่นะนี่ล่าสุดได้ข่าวว่าลาราชการวันนี้ใช่ไหมไปลงประจวบคีรีขันธ์ประชุมพรรคเพื่อไทยและทำไมเมื่อวานวันที่สองไม่ไปตอบกระทู้สดนะครับ อีตอนอยากจะเป็นนายกอยากจะเป็นรัฐบาลนี่ลงได้หมดโอ้ยพื้นที่หาเสียงเนี่ยยันยันเกือบคลอดนู่นแหละแต่พอได้เป็นแล้วสิ่งที่ต้องสื่อสารกับประชาชนตรงๆกลับไม่ยอมไปครับ มันคนละอย่างกับตอนที่คุณหาเสียงเลยนะผมจะเตือนคุณด้วยความหวังดีก็แล้วกัน ฉะนั้นโอกาสสุดท้ายอีกสองปีกว่าๆที่เหลือไม่รู้จะอยู่ถึงหรือเปล่าหาเงินให้เข้าประเทศให้ได้มากที่สุดนะครับส่วนนโยบายอะไรที่คุณจะแจกแจกแจกเนี่ยพวกกูจะจำมึงไปจนวันตายเลยคนเหนื่อยคือคนหาเงินครับหาภาษีเข้าประเทศแต่ไอ้คนพวกนี้แม่งไม่ได้ได้กับเขาเลยครับเงินหมื่นเนี่ยกูคารวะพวกมึงนะ ที่อดทนแบกประเทศได้มาจนถึงทุกวันนี้แต่แม่งรัฐบาลกำลังทำประชานิยมให้ชนชั้นล่างเพื่ออะไรเหรอเลือกตั้งคราวหน้าจะได้จำแล้วก็เลือกกันเข้ามาอีกเหรอแบบนี้เดี๋ยวแบกตายหาหมดครับเอาละนี่ก็คือความในใจของผมทั้งหมดกันละกันคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับ ผมเนี่ยถึงแม้ว่าจะคนละฝั่งกับรัฐบาลแต่กูก็ให้กำลังใจมึงนะไหนๆก็เข้ามาแล้วไปให้สุดนะครับเอาประเทศชาติให้รอดไม่ใช่ว่าตอนนี้ทุกวันนี้น้ำมันปาล์มขวดน่าจะหกสิบ หกสิบไปแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องเลยค่าครองชีพประชาชนเนี่ยสวนทางกับรายได้ชิบหายเลยนะครับ ฝากถึงท่านนายกด้วยกันแล้วกันนะแก้ไขให้หน่อยแล้วคุณนะครับคิดเห็นยังไงกับรัฐบาลว่าถ้าเกิดเข้ามาแล้วมาแจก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 คุณก็เป็นได้ใช่ไหม เอาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ คุณเป็นแบบผมไหมครับ เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องแบกภาระไว้ข้างหลัง ห้ามป่วยห้ามลาห้ามตาย เพราะสุดท้ายมันยังมีคนรอเราอยู่ครับ ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ที่รายได้มันไม่พอรายจ่ายครับ ผมอยากให้พวกคุณอดทนไว้นะ เดี๋ยวอีกไม่นานมันก็คงผ่านไปได้ครับ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยผมทำงานประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง วันไหนถ้าป่วยไม่สบาย วันนั้นรายได้ผมจะหายไปเลยครับ และผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นเหมือนผม ที่เป็นเดอะแบก แบกทุกอย่างไว้บนหลัง แบกภาระ และแบกความหวังของครอบครัว เพื่อพาพวกเขาไปให้ถึงรอดฝั่งนะครับ ผมอยากเป็นกำลังใจให้พวกคุณนะ พวกเราอย่าล้มนะเว้ย ฟันฝ่าอุปสรรคช่วงนี้ไปให้ได้ เพราะถึงยังไงนะครับ คนข้างหลังเขายังรอคุณอยู่ ต่อให้มันจะเกิดวิกฤตอะไรก็ตามในประเทศนี้ หรือวิกฤตอะไรที่มันพร้อมจะเกิดขึ้นกับตัวคุณทุกเมื่อ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองไว้นะครับ ว่าคุณจะต้องพาครอบครัวคุณไปให้รอด เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องอดทนครับ สักวันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จ แล้ววันนั้นคุณจะหันมามองหน้าลูกคุณ มองหน้าคนในครอบครัวคุณอย่างภูมิใจนะครับ ถ้ามันเหนื่อยมากนะก็แค่ไปนอน พักผ่อนให้เต็มที่แล้วกลับมาสู้กันใหม่ ส่วนใครที่นอนได้ไม่เต็มที่เหมือนกับผม ถ้ามีเวลาดูแลร่างกายให้ดี ดูแลร่างกายให้เหมือนว่าต้องมีพรุ่งนี้ และมีพรุ่งนี้แบบตลอดไปนะครับ เป็นกำลังใจทุกคนนะ คุณกับผมเราจะเดินไปด้วยกันครับ เดอะแบกของครอบครัวทั้งหลาย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ